วัคซีนสูตรไขว้นะครับที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันอยู่ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมีมติอนุมัติให้ฉีดได้นะครับคือฉีดเข็มแรกซิโนแวคนะครับเข็มสองตามด้วยแอสตราเซเนกา ซึ่งวันนี้เนี่ยมีข้อมูลนะครับผลการวิจัยออกมาจากทางศิริราชนะครับว่า ฉีดสูตรนี้เนี่ยคือซิโนแวคเข็มแรกและตามด้วยแอสตราเซเนกาเนี่ยภูมิคุ้มกันพุ่งสูงเทียบเท่ากับวัคซีนไฟเซอร์สองเข็มเลยครับ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับเปิดเผยผลวิจัยจากการทดลองพบว่าวัคซีนแบบสลับเข็มซิโนแวคก่อนแล้วตามด้วยแอสตราเซเนกาใน สามถึงสี่ สัปดาห์เนี่ยภูมิขึ้นสูงเฉลี่ย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า หน่วยนะครับใกล้เคียงกับไฟเซอร์สองเข็มที่ภูมิขึ้นเฉลี่ย หนึ่งพันเก้าร้อย หน่วย นะครับ ข้อมูลเปิดเผยโดยศาสตราจารย์แพทย์หญิงกุลกัญญาโชคไพบูลย์กิจนะครับ โดยเปิดเผยว่าการเกิดเชื้อกลายพันธุ์ สองสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยนะครับโควิด สิบเก้า ทำให้การฉีดวัคซีนซิโนแวคสองเข็มแบบเดิมเนี่ยป้องกันเชื้อเดลต้าได้ไม่ดีเท่าที่ควรครับแม้ว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยจะสามารถลดความรุนแรงได้ จึงได้มีการศึกษาการฉีดสลับเข็มนะครับระหว่างซิโนแวคแอสตราเซเนกาและแอสตราเซเนกากับซิโนแวคซิโนแวคกับไฟเซอร์และแอสตราเซเนกากับไฟเซอร์ผลปรากฏออกมาว่านะครับจากการวัดภูมิเนี่ยพบว่าการฉีด ซิโนแวคตามด้วยแอสตราเซเนกาเนี่ยภูมิจาก ยี่สิบสี่ หน่วยขึ้นสูงเป็น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า หน่วย ซึ่งก็ดีกว่านะครับการฉีดแอสตราก่อนแล้วตามด้วยซิโนแวคหรือว่าฉีด ซิโนแวคสองเข็มแอสตราสองเข็มนะครับสรุปก็คือการฉีด วัคซีน ฉีดซิโนแวคตามด้วยแอสตรา ผลวิจัยออกมาว่าภูมิขึ้นสูงครับ อีกประเด็นสรุปก็คือผลการศึกษาเนี่ยนะครับ แนะนำนะครับในยามที่มีการสายพันธุ์เดลต้าระบาดเนี่ยควรฉีดเข็มสลับซิโนแวคแล้วตามด้วยแอสตราเซเนกาจึงจะให้ประสิทธิภาพดีและใช้วัคซีนที่เรามีอยู่อย่างเกิดประโยชน์สูงสุด สูตรสลับแบบนี้จะดีกว่าการฉีดแอสตราเซเนกาสองเข็มเพราะทำให้จบการฉีดเข็มที่สองได้เร็วกว่าคือภายใน สามถึงสี่ สัปดาห์ และยังมีระดับภูมิคุ้มกันที่วัดได้สูงกว่าด้วยซึ่งทางกระทรวงเริ่มฉีดแบบนี้แล้วแต่ไม่แนะนำให้ฉีดแอสตราแล้วตามด้วยซิโนแวค ส่วนการฉีดเข็มสามเนี่ยต้องรอดูต่อไปข้อมูลอีกประเด็นนะครับจากคุณหมอธีระวัฒน์เหมจุฑานะครับคุณหมอเป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่ที่ศูนย์วิจัยของทางโรงพยาบาลจุฬานะครับ ข้อมูลชุดเนี่ยคุณหมอเห็นแย้งครับคุณหมอบอกว่าการฉีดวัคซีนซิโนแวคแล้วตามด้วยแอสตราเซเนกาเนี่ยนะครับ ภูมิไม่ได้ขึ้นจริงอย่างที่ทางกระทรวงสาธารณสุขกล่าวอ้างนะครับ คุณหมอมองว่าการฉีดซิโนแวคและ ตามด้วยแอสตราเข็มที่สองเนี่ยแม้ภูมิที่วัดจะดูสูงกว่าซิโนแวค สองหรือแอสตราเซเนกาสองเข็มแต่ภูมิที่เห็นเป็นเพียงภูมิรวมไม่ใช่ภูมิที่ยับยั้งไวรัส และเมื่อดูภูมิเฉพาะเจาะจงลงไปเนี่ยที่ยับยั้งไวรัสเดลต้าที่ดีที่สุดคือซิโนแวคสองเข็มแล้วตามด้วยเข็มสามแอสตราเซเนกา คุณหมอบอกว่ายืนยันว่าประสิทธิภาพของการไขว้เข็มหนึ่งและซิโนแวคและเข็มสองแอสตราเนี่ยไม่ได้ทำให้มีกำไรขึ้นและไม่ข้ามไปคุ้มกันเดลต้า ดีไม่ดีกว่าจะเสียแอสตราเซเนกาไปเปล่าๆหรือไม่ นี่คือข้อสังเกตของคุณหมอธีระวัฒน์เหมจุฑานะครับซึ่งก็ต้องฟังหลายๆด้านนะครับข้อมูลเกี่ยวกับวัคซีนเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ยืนยันว่าผลวิจัยเนี่ยเทียบเท่ากับไฟเซอร์เลยนะครับหรือดีบางทีจะดีกว่าแอสตราสองเข็มซิโนแวคสองเข็มด้วยซ้ำทางคุณหมอธีระวัฒน์บอกว่าไม่จริงอ่ะภูมิขึ้นก็จริงแต่เป็นภูมิโดยรวมนะครับไม่ใช่ภูมิที่จะไปยับยั้งไวรัสหรือว่าต่อสู้กับไวรัสซึ่งเป็นสายพันธุ์เดลต้าในขณะนี้ครับนี่คือข่าวไวไทยนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ